ตอนที่สิบเก้า นี่มันที่ที่เอาไว้รวบรวมแล้วขนส่งตัวทดลองที่ลักพาตัวมางั้นสิ เจ้าพวกนี้ล้วนวางแผนและรอบคอบ พลางด้วยรถม้าที่เหมือนขนของมาเต็มคันแบบนี้ใครจะไปคิดกันล่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการทดลองได้ดำเนินต่อไป หลังจากที่ลักพาตัวชาวบ้านจากสลัมมาเพื่อใช้เป็นตัวทดลองแล้ว พวกเขาพาคนพวกนั้นมาตามเส้นทางลับ ซ่อนพวกเขาไว้เหมือนเป็นสินค้าบนรถม้า ผมเดาว่าพวกเขาจะขนส่งคนพวกนี้ไปที่ห้องทดลองงั้นสินะ ที่ที่หมู่บ้านพาเทนเป็นจริงๆแล้ว บางทีมันอาจเป็นเมืองแห่งการจ้างงาน หรือเมืองแห่งการซื้อขายกันแน่ โอ้ นั่นไงล่ะ นายท่าน เอ๊ะ บู วู มีใครมางั้นสินะ ดีละ เปิดทางแล้ว ฟุบ ตึกตึกตึก เอาล่ะ ขอดูหน้าเจ้านายของพวกนายหน่อยเถอะ เจ้านายงั้นเหรอ เมนดัก ครับ นายท่าน ทำไมถึงช้านะ ผมได้ทำผิดพลาดอย่างมหันต์ ถุงที่ใส่ตัวละครได้ฉีกขาดและเอ่อ หุบปากไอ้ชั้นต่ำไร้ค่า นายท่านได้โปรดเมตตาด้วย ไว้ชีวิตผมที ฉันไม่อยากได้ยินข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น เออ ไม่เอาหน้านี่มัน เชี่ยวอ้อ อ้ออ้อ อ้าเอือก ทุกๆคนจงฟัง ถ้ามีใครมาขัดขวางการทดลองสำหรับสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนี้แล้วก็ พวกมันจะได้ตายอย่างทุกข์ทรมาน ครับนายท่าน บ้าเอ้ยผมว่าแล้วได้กลิ่นแปลกๆ ผมรู้สึกได้ถึงลางสังหรณ์ ผมคิดไว้แล้วว่ามันคือการทดลองมนุษย์ แล้ว skill นั่นน่ะโอ้ ต้องเป็นพวกเขาแน่ <laughs> พวกพ่อมดมนต์ดำ ต้องมีไอเทมมีค่าอยู่แถวนี้บ้างละ แต่การที่จะได้เข้ามายุ่งกับพ่อมดมนต์ดำคงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่หรอก ปิงอะ ฉันรู้สึกได้ ถึงบางอย่างเฮ้ย ฮะ อะไรนะ ฉันอยากจะลองตรวจสอบดูสักหน่อย ตามฉันมา ทราบแล้ว แย่ละ ผมละเกียจลางสังหรณ์ของพวกเขาจริงๆ ผมต้องเรียกออกไปจากที่นี่ก่อน ก่อนอื่นผมต้องเปิดโหมดห้ามรบกวน ติ๊ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวผมค่อยมาจัดการก็แล้วกัน ไว้ผมตัดสินใจทีหลัง ติ๊ง แชร์เทมออกไปจากที่นี่ดีนะ เดี๋ยวสิ ผมคิดออกแล้ว ทางที่จะปั่นหัวคนพวกนี้ ใช้งานคบเพลิง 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 ใช้งานจุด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 ฮ่าฮ่าฮ่า เผาแม่งเลย เฮ้ย อะไรนะ อ้า ไฟไฟไหม้ ไฟไหม้หมดแล้ว อืม ฮะ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกัน แย่แล้ว ดับไฟก่อนเร็วเข้า รถม้าไฟไหม้แล้ว เอา รถม้าออกไปก่อน พวกนายพูดอะไรนะ ย้ายตัวทดลองก่อนสิ อืม บ้าเอ้ย ใครกัน น่ะนายท่าน แกกล้าทำเรื่องแบบนี้แล้วคิดว่าฉันจะอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหรอ ฮึบ ฉันจะรีบฆ่าแกซะ ไอ้ระยำเอ้ย